สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการแกะพัสดุเช่นเคยนะครับ มา แกะกันเลยแล้วกันนะคะ ไม่รอช้านะคะ เราจะพยายามไม่ได้ให้เห็นหน้าพัสดุอีกนะคะ เดี๋ยวจะโดนนะคะ เดี๋ยวจะโดนละเมิดอีกนะครับ อ่ะ อันเนี้ยนุชสั่งเป็น ที่ใส่ส้งติงนะคะส้งเท้านะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าส้งเท้าเรานะคะ เดินบ่อยนะคะส้งติงแตกนะคะ เราก็เลยสั่งมานะคะ เป็นสีดำนะคะ ไซส์ S นุชจะไม่ได้นุชสั่งไซส์อะไรนะคะ มา ถุงต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นยางซิลิโคนเลยนะคะ อ่ะเป็นยางซิลิโคนนะคะ ใส่ส้งติงเหมือนกันนะคะส้งเท้านะคะส้งเท้านะคะ อันนี้เป็นแบบยางซิลิโคนนะคะ นี่ แต่นุชว่าไม่ดีหรอก เป็นผ้าดีกว่า แต่นุชลองสั่งมาไงอ่ะ และอันเนี้ยก็คือส้งติงเหมือนกันค่ะ เป็นสีนี้ นะคะนี่สองคู่อ่ะ อันนี้สั่งคู่เดียวอ่ะ โอ้ย แม่สั่งคู่เดียวเพราะว่าอันนี้มันเป็นสีครีมขาวๆนะคะ มันจะเปิดง่ายก็เลยสั่งคู่เดียว มา โอ้ย ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้น่าจะเป็นปุ๋ยของพ่อนะคะ พ่อฝากซื้อ พ่อฝากซื้อปุ๋ย โอเค ใช่ ของป้าป๋า อ่ะ อันนี้นะคะ สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะคะ หนึ่งกิโลนะคะ อันนี้พ่อฝากซื้อ พ่ออยากได้ปุ๋ย อ่ะ ส่วนอันนี้ก็ของป้าป่าเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยชนิดน้ำนะคะ เป็นปุ๋ย เอ บี ที่ผสมกันนะคะ ที่คนเขาเอาไว้ปลูกผักสลัดนั่นเองนะคะ นี่ นี่นะคะ อืม อ่ะ ปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ อันนี้ชนิดน้ำนะคะ ต้องผสมกันนะคะ อันนี้ของป้าป๋า ป้าป๋าอยากได้ มา ชิ้นต่อมานะคะ อันนี้ของนุชเอง ถ้าจำไม่ผิด อันนี้น่าจะเป็นเดสตอลนะคะ เราอยากจะรู้เหมือนกันว่าเดสตอลแท้หรือเปล่านะคะ แล้วก็แถมคัตเตอร์นะคะ โยนไปก่อน เพราะว่านุชดูแล้วอะบางอันราคาถูกถูกเวอร์เกินอะถูกเวอร์มาก อ่ะ โอเค อันนี้น่าจะของแท้นะคะ เดี๋ยวนุชมีขวด มีขวดของเก่าของเก่าอยู่ในนุชค่อยเทียบดูนะคะ อันนี้นุชสั่งมาขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็นุชจะดูมาหลายร้านมากนะคะ แล้วเจอร้านเนี้ยคือราคา มันไม่ได้ถูกจนเกินไป แล้วก็มันไม่ได้แพงจนแบบน่าเกลียดเกินนะคะ นุชก็เลยสั่งของร้านนี้มานะคะ ขวดมันนิ่มๆ ขวดมันนิ่มมากเลยอะเดี๋ยวนะ ขวดมันนิ่มมากเลย ค่อนข้างที่จะนิ่ม เดี๋ยวนุชไปหยิบขวด อันที่นุชซื้อมาดีกว่าแป๊บ อ่ะมาแล้วค่ะ อันนี้คือขวดเก่านะคะ คือหมดแล้วนะคะ นุชจะใช้ขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร นั่นเองนะคะ อันนี้คือหมดแล้วก็เลยสั่งขวดใหม่มานะคะ ขวดนี้เหมือนกัน โอเคค่ะ ตรงนี้นี่เหมือนกันนะคะ ช่วงตัวเหมือนกัน มา ขอเช็คก่อนนะ เพราะว่าเราเห็นหลายร้านมากแล้วเราก็ เฮ้ยคือแบบ ทำไมราคาแบบ เฮ้ย บางร้านแบบถูกถูกมากถูกเวอร์อะไรอย่างเงี้ย บางร้านก็แพงแพงเวอร์ แต่อันเนี้ยเราเลือกร้านที่แบบราคากลางๆเลยนะ ที่แบบไม่ไม่ถูกจนน่าเกลียดเกินไปอ่ะ เพราะว่าเราเรากลัวได้ของปลอมไง หมด สองพันยี่สิบเจ็ด ผลิตที่สิบผลิตวันที่ สิบเอ็ด เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ โอเค โอเคค่ะ ร้านนี้ โอเค ของแท้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวมีตะกร้า หนูติดตะกร้าร้านนี้ไว้ให้นะคะ อันนี้คือของแท้แน่นอน โอเค กลิ่นชัวร์นะคะ แล้วก็ปริมาณอ่ะ มันไม่ได้หายไปเยอะ บางร้านนะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร แต่หายไปค่อนข้างที่จะเยอะมาก นุชก็เลยงง แต่นุชจำไม่ได้ว่านุชซื้อที่ห้างอ่ะ มันเต็มเต็มฝาเลยไหมนุชจำไม่ได้นะ เออ แต่อันเนี้ยคือ โอเค ใช่ แล้วก็แถม แถมใบมีดนะคะ แถมต้องบอกว่าแถมคัตเตอร์มาหนึ่งชิ้นนะคะ นี่เลยนะ มา ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้าย ก็จะเป็นบาวจิ บาโอจิ บางคนเรียกบาโอจินะคะนุชจะเรียกบาวจิ หรือจะเรียกอย่างนึงคือบาวจิงเออนะคะ ก็สั่งสีม่วงมานะคะ ขนาดไซส์ สามสิบหก นะคะ นุชเคยใส่ยี่ห้อนี้แล้วมันนิ่มจริง มันนิ่มจริง บอกเลยนะว่านุชสั่งรองเท้าจากใน TikTok เยอะมาก แล้วเจอไม่ดีมาค่อนข้างก็เยอะนะคะ เจอไม่ดีมาก็เยอะนะ เจอดีมาก็เยอะนะคะ แบบหนึ่งใส่ก่อน เขาจำได้ว่าเขาใส่สามสิบหก ถ้าสามหกมันจะพอดี สามเจ็ดมันจะหลวมไป โอเค ใช่ สามหก ที่จริงอะอยากได้สีดำนะ แต่สีดำไม่มี นะคะ สีดำหมดก็เลยได้สีม่วงมา เคยใส่สีชมพูแล้ว ก็เลยเปลี่ยนบ้างเป็นสีม่วง เดี๋ยวจะสั่งของแอดด้านะคะแอดด้าอีกอันหนึ่งที่อยากได้ แล้วก็เดี๋ยวจะโละของเก่าให้พวกพม่ามอนใส่ไปนะคะ เพราะว่านุชยังใส่แล้วมันไม่สึกแต่นุชมองว่าพื้นมันแข็งเกินไป แล้วเราใส่อ่ะ มันไม่ถนอมส้งติงเราเลย คือมันเดินแล้วแบบมันแข็งแข็งนุชไม่ค่อยชอบนุชชอบพื้นรองเท้าที่มันนิ่มๆที่มันแบบยวบไปแล้วมันแบบคืนสภาพได้ที่แบบไม่นิ่มจนเกินไปแล้วไม่แข็งจนเกินไป เพราะเรามองว่า เรายืนค่อนข้างเยอะเราเดินค่อนข้างเยอะนะคะ มันเมื่อยนะคะ เวลาเราใส่ขับรถหรือไปข้างนอกอะไรเงี้ยเรามองว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ทรงสวยแต่ว่าเวลาใส่ใช้งานจริงๆอ่ะมันไม่ค่อย work ก็เลยเดี๋ยวจะโละไปนะคะ แบบไม่เอาแล้วก็ต่อไปก็คือจะเล่นเป็น พวกแบรนด์หรือยี่ห้อที่เรารู้จักดีกว่าแอดด้าอย่างเงี้ยไอเบลจิอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไอ้คล็อกอีกอย่างหนึ่งก็อยากได้ แต่นั้นเดี๋ยวหาดูทีนึงเพราะว่าตอนนั้นดูแล้วไม่มีไซส์ของเรานะคะ ก็วันนี้นะคะก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้านะคะ แกะพัสดุมันจะน่าจะมีพัสดุมาส่งอีกแหละแต่น่าจะยังไม่ถึงโอเคบ๊ายบาย